สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะจะมาสอนเทคนิคการเล่นนะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะชนะเราจะต้องทำยังไงบ้างนะฮะอ่ะก่อนที่เราจะลงไปเล่นนะครับ เราต้องเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น deck ฮีโร่ความเข้าใจ skill นะฮะ อ่ะ เราต้องดูก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะปัจจัยหนึ่งเลยก็คือเลเวลนะฮะเลเวลของฐานเนี่ยคือเลเวลหอคอยนะครับ ตรงนี้ซ้ายบนนะครับ กดเข้ามาดูนะฮะ ผมเลเวลแปดนะเลเวลตรงนี้หาได้จากไหนนะครับ จากการพัฒนาในส่วนของฮีโร่นะครับ หรือแชมเปี้ยนนะฮะ อัปเกรดหนึ่งครั้งจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับนะ <coughs> อี เอ็กซ์ พี นะฮะมาจากตัวนี้นะครับ สมมติอัปเกรดตัวนี้สิบห้าบาทได้เจ็ด อี เอ็กซ์ พี นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้นะฮะ เด้งขึ้นไปซ้ายบนนะครับ แล้วก็ทีมนะครับ เราควรจะมีตัว ตัวที่มันวิ่งเข้าไปแล้วเล็งแต่ป้อมหนึ่งตัวนะครับ ตัว damage หนึ่งตัวนะครับ ตัว damage ที่เป็น damage ต่อตัวอากาศหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น spell หรือป้อมนะฮะ อย่างละหนึ่งนะ แต่ป้อมอันนี้ไม่ไม่ fix นะครับ ว่าจะต้องใช้หรือไม่ใช้นะครับ อาจจะเป็นใช้ skill heal ก็ได้นะครับ <coughs> ผมเล่นอยู่สองเซตนะ ผมเล่นเซตที่เป็น skill heal นะครับ กับเซตเซตที่เป็นตั้งป้อมนะ อันนี้ skill heal นะครับ สมมุติเนี่ยเราไป trade กับในส่วนของแชมเปี้ยนนะเราไป trade กับฝั่งตรงข้ามมานะครับ แล้วเราเสียเลือดมากกว่านะครับ เราถอยมานะฮะ แล้ววาง skill heal นะครับ เราก็จะสามารถ heal เลือดเข้าไปสู้ใหม่ได้นะครับ แต่เราต้องการฐานดีๆนะ <coughs> แล้วก็นะฮะ skill แล้วก็ตัวเนี่ยต้องมีตัวแท้งนะครับ ที่เป็นตัวรับ damage นะ ต้องมีตัวที่มันถึกด้วยนะครับ แล้วก็ระยะไกลระยะใกล้นะครับ แล้วต้องมีเนี่ยขาดไม่ได้จะเป็น นะฮะจะเป็นพวกทหารกอบลินนะครับ ถ้าไม่อยากใช้ทหารกอบลินอ่ะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ มันจะเป็น อ่าตัวไหนวะ ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเป็นตัวอากาศนะ ไม่ค่อยได้ใช้อ่าตัวนี้นะฮะ กองทหารไอบีมนะครับ ตัวเนี้ย มันจะเสกมาหลายตัวนะครับ ถ้าเราเจอการ์ดแบบไหนควรใช้ยังไงนะครับ เจอทหารพื้นนะฮะ ตัวเนี้ยวิ่งชาร์จเข้ามานะครับ ตัวเนี้ย ถ้าเราปล่อยระยะหนึ่งนะครับ มันจะวิ่งเข้ามานะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์การชาร์จนะ ถ้าชาร์จเนี่ยมันจะตีแรงนะครับ แล้วก็ตี ตีแบบวิ่งวิ่งไวขึ้นมานะ แล้วก็ตีเป็น เอ โอ อี หนึ่งครั้งเล็กน้อยนะฮะ เราสามารถปล่อยตัวนี้ไปแก้ทางได้นะครับ หรือปล่อยตัวแท้งหนึ่งตัวนะครับ แล้วปล่อย ตัวอากาศหนึ่งตัวก็ได้นะครับ ตัวอากาศหรือตัวระยะไกลอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะฮะ แต่ส่วนตัวผมใช้อากาศเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือสามารถใช้ต่อเลือดในส่วนของแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้นะฮะ ส่วน deck ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มี spell นะครับ มีตัวที่เล็งแต่ป้อม มีตัวแท้ง มีตัว ความเสียหายวงกว้าง เอ โอ อี นะฮะ แล้วก็มีตัวระยะไกลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เหลือก็จะจัดยังไงก็ได้ตามความถนัดเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมอัพเลเวลให้มันสูงด้วยนะครับสำหรับตัวที่เราจะใช้ลงไปนะ มันไม่ได้ปรับให้เลเวลเท่ากันนะครับ เลเวลมันเหลื่อมล้ำกันได้นะฮะ อ่ะ ตังค์ไม่พอทำยังไงนะครับ ทำอย่างนี้นะฮะ เข้าร้านค้ามานะครับ กดดูโฆษณาทุกครั้งที่มีให้ดูนะครับ ได้เพชรมานะฮะ หลังจากการดูโฆษณาทำอะไรต่อนะครับ เอามาซื้อทองนะครับนะ ถ้าใครรอถึง ห้าร้อย เพชรไม่ไหวนะครับ อ่า กดซื้ออันที่ หกสิบ ก็ได้นะฮะ ถ้ารีบนะ เรามาขาดพันเดียวอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือใครเอินมาแล้วเอามาเติม season pass แบบผมก็ได้ ผมก็เอามาเติม season pass เหมือนกันนะฮะ ก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะคิดว่าถ้าเติมแล้วมันจะกำไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมคืนทุนไปแล้วนะฮะ <coughs> ซึ่งไอ้ทุนเนี่ยผมก็เอามาจากตอนเล่นฟรีนะ ตอนเล่นฟรีก็ เล่นได้นะครับ แต่ถามว่ามันเล่นสบายเท่าคนที่เติมไหม ก็ไม่นะครับ เพราะว่าเติมมายังไงก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็จะมีเทคนิคการลากบอลด้วยนะครับ ถ้าเขาปล่อยตัวแบบนี้มาตัวเดียวนะฮะ เราเอาแชมเปี้ยนเราไปล่อนะ แล้วก็ดึงไปตรงกลาง เพื่อให้มันโดน damage ฟรี แล้วก็ตายโดยที่ว่ามันไม่ต้องตีป้อมนะครับ และมันจะตีฮีโร่เราไม่ถึงด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคการปล่อยหลังป้อมนะครับ เพื่อให้ ตัวมานาของเรานะฮะ ตัวมานาของเราโหลดได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราปล่อยโดยตรงเนี่ย มันก็จะ มันก็จะสามารถปล่อยเป็น อ่า เป็นกรุ๊ปที่ไม่สามารถมากพอที่เราจะบุกเข้าไปได้ในบางครั้งนะฮะ แล้วถ้าปล่อยหลังเนี่ย ข้อได้เปรียบคืออะไรบ้างนะครับ เราจะรอดูการ์ดฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ว่าเขาจะปล่อยการ์ดอะไรมา เราจะได้ปล่อยการ์ดแยกทางไปนะครับ ปล่อยหลังป้อมทำยังไงนะฮะ ปล่อยตรงนี้นะครับ แล้วมันจะวิ่งไปทางเลนของเรานะฮะ ผมเล่นไปทางเลนขวานะ เขาปล่อยการ์ดผมมานะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยพื้นที่แก้นะ อ่า ถ้าอย่างนี้เราทำอะไรไม่ได้ เราก็ปล่อยไปนะครับ รีเซ็ตไปนะฮะ ปล่อย ปล่อยนะครับ แค่นี้พอนะ อย่าไปฝืนปล่อยต่อนะครับ มันจะเปลืองมานาเปล่าๆนะ เพราะการ์ดเราตอนนี้ไม่สามารถที่จะสู้ได้นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้มันเหลือแต่ไอ้เจ้าตัวกอบลินนะครับ กอบลิน ปล่อยไปก็โดนเมดูซ่าเคลียร์นะฮะ อ่ะ เราไม่มีการ์ดอากาศนะครับ เราก็เลือกโยนการ์ดทิ้งไปใบหนึ่งก็ได้นะฮะ ตัวนินจานี่มันจะเล็งแต่เจ้าตัวแชมเปี้ยนของเรานะ อันนี้ผมจะรอให้เจ้าตัวควีนมันวิ่งเข้ามาข้ามอาณาเขตเรานะครับ ตัวนี้จะได้ฟรีก็หมดนะ อ่า ทีนี้เราก็ปล่อยการ์ดทิ้งของเขาแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวไอตัวทหารอากาศที่ผมใช้เนี่ย มันได้เปรียบฮีโร่นะ มันยิงแรงนะครับ แล้วก็ระยะมันไกลนะฮะ ปล่อยไปเพื่อต่อเลือดฮีโร่นี่เป็นอะไรที่ดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงเหมือนกันนะฮะ คนนี้นี่ถือว่าเล่นเก่งอยู่นะ เลเวลฐานแค่หกเองนะครับ ขึ้นมาแต้มตั้งพันสามเนี่ยเกือบพันสี่ อย่างว่านะครับมาก็เสียเปรียบเราด้วยนะครับอะไรต่ออะไรด้วย เราอาจจะแอบปล่อยตัวไปนะครับ ตัวที่มันป้อมก็ได้นะครับ สำหรับการเล่นนะ มีได้หลายรูปแบบ แบบนี้นะฮะ เราก็แยกมาเขาก็จะสับสนระหว่างว่าที่ต้องปล่อยตัวนี้มาเป็นตัวของกูหรือมาปล่อยตัวนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะงงนะ เราปล่อยมาเจอเพื่อเคลียร์นะฮะ ไม่ให้ตัวนี้มันติดเลือดมากนะครับ แต่ถ้าเราใช้ skill heal เนี่ย เราเอาตัว heal เนี่ยไปตั้งได้นะ ไปตั้งข้างหลังฮีโร่นะครับ กับตัวที่มันตีกับป้อมนะฮะ ตัวอากาศสามารถปล่อยตรงกลางได้นะครับ เพื่อให้มันไปตีกับตัวอากาศฝั่งตรงข้ามหรือให้มันไปตีฮีโร่ก็ได้นะฮะ แล้วแต่จุดประสงค์ในการใช้นะครับ เราปล่อยการ์ดให้ชนะทางนะฮะ ไม่จำเป็นเลย แล้วก็ อย่าลืมคิดเรื่องระยะการ์ดเราด้วยนะครับ ฝั่งขวามันแตกแน่ๆนะครับ ผมก็เลยปล่อยตัวฝั่งซ้ายนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็ชนะง่ายๆนะครับ เห็นไหม เรื่องเลเวลเรื่องอะไรก็สำคัญครับ อันนี้เลเวลเรานำเขานะ เราก็เลยเล่นง่ายนะครับ ผมจะเล่นให้ดูอีกสักตานะฮะ อ่า พันห้าแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะมีไอ้เจ้าตัวแบบนี้ อ่า ไม่รู้ว่าในแรงค์สูงๆมีอีกไหมนะ แต่ว่าในแรงค์ผมเริ่มเจอแล้วนะครับ มันจะเป็นตัวที่เลือกตีแต่แชมเปี้ยนนะครับ เวลาบวกกันเนี่ย เราปล่อยตัวนี้มานี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะปวดนะครับนะ แล้วมันใช้ มันใช้น้อยนะครับ สำหรับ อ่า ในการที่จะปล่อยมานะครับ มันเป็นตัวราคาถูกนะ แค่สาม แค่สามมานานะครับ อ่า ก็เลือดมันเยอะ พลังโจมตีมันแรง แล้วมันวิ่งไวนะครับ แล้วมันเป็นตัวพื้นที่ พื้นดินที่สามารถกระโดดข้ามแม่น้ำมาได้นะ เออ มันเลยค่อนข้างปวดนะ บวกกันอยู่ดีมาปล่อยมาตรงกลางมันวิ่งมาตีฮีโร่เรานะครับ นี่เมียว เมียวแบ็คทีเฮดนะ เหมือนจะเป็นกิวอันดับหนึ่งนะ อันนี้จะพยายามตั้งใจเล่นเต็มที่แล้วกันนะครับ อ่า เลเวลฐานเขาเนี่ย เก้าเลยนะ เลือด เลือดเขาเยอะกว่านะ แต่เวลกิฟฟินเรานำนะ เราก็เก็บมาได้แล้วนะ อ่ะไอตัวนั้นตายมันจะทิ้งเราไว้นะครับผมจะไม่ปล่อยตัวไปนะมันจะตีมันจะได้ damage ฟรีด้วยนะครับ นี่ปล่อยไปหนึ่งตัวนะอ่ะอันนี้เขาลากมอนนะอันนี้เทคนิคเทคนิคที่ผมพูดอยู่นะครับแต่ว่าเขาทำไม่ผิดนะฮะ อันนี้คือทำไม่ผิดนะ อันนี้ผมปล่อยไปแยกกันนะครับ แต่ว่าเขาปล่อยกอบลินสวนได้นะอ่าเห็นไหม อันนี้คือผมพลาดเองนะ อันนี้คืออยากเสี่ยงดวงนะครับไม่ควรทำนะแต่ว่า ถ้าได้มันคุ้มนะครับก็ high risk high return นะแต่ไม่คุ้มนะครับผมทำแล้วไม่คุ้มนะ บางอย่างที่ห้ามทำก็ทำได้บางสถานการณ์นะฮะ เผื่อการ์ดเขาไม่ขึ้นมือก็เป็นไปได้นะครับ แต่เราต้องเตรียมรับมือนะต้องมีการ์ดที่เอาไว้รับบ้านนะครับเอาไว้กันนะ อ่าปล่อยตัวไปหนึ่งตัวนะครับตัวเคลียร์ เอ โอ อี หนึ่งตัวนะครับ ถ้าโกเลมหรือตัวเดี่ยววิ่งมาเราสามารถปล่อยกอบลินเคลียร์ได้นะครับแต่ถ้าเราเอาตัววิ่งมาบ้านแล้ว เราต้องมีตัวยิงแล้วก็มีตัวกันนะครับ ผมตั้งป้อมแล้วกันนะครับ ให้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เขาฮีโร่มายิงนะครับแต่ว่าฮีโร่ไปยิงสวน อ่ะนี่คือเสียเปรียบแล้วนะครับตัวนี้ยิงแรงมากนะ ตัวไว้ฆ่าฮีโร่เลยก็พูดได้นะครับ มันยิงแบบยิงแรงยิงเร็วระยะไกลนะครับเป็นตัวที่เดียว รอนะครับรอเขาวิ่งมาหาเรานะครับ เราก็เคลียร์ง่ายแล้วเห็นไหม การเสียเปรียบบางครั้งเราก็สวนกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แล้วก็เรื่องที่เราจะไปได้เปรียบเขาแล้วเขาก็สวนกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันนะครับสำหรับเกมเกมนี้มันพลิกแพลงกันได้ตลอดเวลานะครับ การ์ดไม่ขึ้นมือก็ไม่ได้แพ้เสมอไปนะครับ ผมเห็นนะผมรู้สึกว่าเล่นได้นะครับ สองวินะฮะ ตอนนี้แต้มสามารถกันได้นะครับจะเหลี่ยมโดยการปล่อยคอนเทอร์ไปนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับไหวพริบนะก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ผมคาใจนิดนึงนะฮะใช่กิวอันดับหนึ่งไทยไหมกิวนี้ ผมเห็นบ่อยมากนะฮะ เล่นเก่งนะครับเล่นเก่ง แคลน อ่าใช่ด้วยนะครับแคนนี้เป็นคนเล่นเก่งๆนะผมเจอบ่อยมากเลย อ่ะขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับกำลังติดลมเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าแพ้เยอะๆนะครับ อารมณ์เสียแนะนำว่าให้พักนะฮะ แนะนำว่าให้พักจริงๆนะ เพราะว่า เล่นต่อมันก็แพ้นะครับ เพราะว่าการตัดสินใจอะไรมันก็จะลดลงนะครับ ถ้าเราอารมณ์เสียก็ไม่ควรใช้อารมณ์ในการเล่นนะครับ สำหรับการเล่นเกมนะฮะ ผมไม่ได้ล่ามอนนะ ตอนนี้มอนไม่สนใจเหมือนกันตีป้อม ตอนนี้ตอนตายเนี่ยมันระเบิดจากป้อมแล้วด้วยนะ ระวังดีนะฮะ มัวแต่พูดนะครับ อันนี้พลาดนะฮะ พลาดแบบไม่ควรพลาดนะ เออ อันนี้ก็พลาดด้วยตัวเองนะครับ ก็ มีบ้างนะฮะ ใครเล่นดีไม่ได้นะ โลกก็เจ็บมากครับ ใช่ครับ อันนี้ผมล่ามอนไม่ติดนะ มันต้องล่าตั้งแต่ปล่อยมาครึ่งแมปนะครับ นะ ได้ป้อมแล้วนะ แบบเนี้ยเราก็อย่าเพิ่งชะล่าใจว่าจะชนะแน่ๆนะครับ ผมเคยแพ้กับไอการสถานการณ์อย่างเงี้ย นำแบบ สองศูนย์ เนี่ย เขาสวนมาทีเดียวเนี่ยจบสองป้อม แบบเฟลมากนะฮะ อารมณ์เสียนะครับ ผมปิดเกมเลย อย่างที่บอกนะครับ มัน คือถ้ามันอารมณ์เสียเราตัดสินใจอะไรก็ช้าลงนะครับ หัวร้อนก็อย่าเล่นต่อนะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเหมือนกันนะครับ หัวร้อนอย่าไปเล่นต่อนะ ไม่ใช่มุกด้วยนะครับ อย่าเล่นต่อนะครับ บอกเลยของจริง อ่ะ พอระเบิดก่อนก็ปล่อยตัวนะครับ ไม่งั้นเราโดน damage จริงนะ ปล่อย เข็ดแล้วนะฮะ ไม่ชะล่าใจนะครับ มันเข็ดแล้วนะครับ ให้ประสบการณ์มันสอนนะครับ อย่าชะล่าใจนะฮะ นี่กดดันไปเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เปรียบมากๆแล้วนะครับ ปล่อย ปล่อยตัวกดดันไปเลยนะ ไม่ต้องไปกลัวนะ อ่ะ เขาคิดว่ามันเป็นตัวพื้นดินนะครับ มันเป็นตัวอากาศนะที่ผมปล่อยไปอ่ะ เราได้ทำ damage แบบเยอะมากเลยนะ เขาปล่อยตัวอากาศ เขาปล่อยตัวพื้นดินมาสองตัวนะ เราปล่อยตัวอากาศ โคตรได้เปรียบนะครับ ตอนนี้เขายังพอใจนะครับอยากได้เพียงสองป้อมนะก็จะชนะเรานะ ให้เขาเสียแต้มนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต้มผมพันห้าร้อยห้าสิบยังเนี่ยอยากได้หินอยากอยากได้กล่องหินนะครับ อ่าได้แล้วนะขอเปิดกล่องโชว์หน่อย นี่นะครับชื่นใจนะฮะกล่องนี้นะได้แบบเยอะมากนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับสี่ร้อยกว่าดาวนะชื่นใจแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะ แล้วก็ quest วันเนี้ยผมได้ดาวแบบสอง quest เลยอ่ะ โหวันนี้ยิ้มแป้นเลยนะฮะยิ้มแป้นเลย อารมณ์ดีมากนะวันนี้ทำคลิปนะ แต้มก็จะขึ้นพันหกด้วยนะครับแต่ถ้าแพ้ก็เลิกเล่นนะหัวร้อน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสอนหมดเปลือกเลยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ดูมาสิบหกนาทีก็คงจะได้อะไรไปบ้างหรอมั้งครับนะก็คงได้บ้างแหละผมก็สอนหมดเลยนะครับรู้อะไรผมก็สอนนะ ก็ผมอยากขอคุณอย่างเดียวนะครับฝากกดไลค์ทีนึงนะฮะก็ใครยังไม่กดซับก็กดให้กันด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจมากเลยนะครับนะสำหรับการกดไลค์กดติดตามนะครับผมก็จะ พยายามเอาเทคนิคดีๆมาแชร์นะครับเกมไหนที่ผมเล่นได้นะฮะ เกมไหนที่ผมชอบเล่นก็จะเอามาแชร์เรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์ได้นะขอมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เร็วที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ